สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ขอย้อนไปดูแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พร้อมกับผลการออกรางวัลทั้ง 3 ฮานอยนะคะ ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ แนวทางเมื่อวานนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 3 รอง 8 ค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ 3 ตัวบนออก 867 ล่างออก 60 ค่ะ บนนะคะเข้าวิ่ง 8 นะคะ มาหลักร้อย เข้าตัวรองนะคะ มาแค่วิ่งอย่างเดียวนะคะบน ส่วนล่างไม่เข้านะคะ ฮานอยปกตินะคะ บนออก 587 ล่างออก 81 ค่ะ เข้าวิ่ง 8 อยู่หลัก 10 นะคะ มาตัวรองเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวเจาะนะคะว่ามี 87 ไหมเข้าตัวรองนะคะ ออกตัวตรงเลยค่ะ ถ้าได้รูด ถ้ารูดนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนได้รูดนะคะ ทีนี้ก็มาดูล่างมั่งค่ะ 81 ก็เข้า 8 มาตัวรองเช่นกันค่ะ เข้าวิ่ง 8 ทีนี้มาดู 81 นะคะว่ามีไหมเข้าตัวรองนะคะ เข้าเลขเจาะตัวรองแล้วก็เข้าออกตรงด้วยนะคะ ไม่ออกกลับ 87 ก็ออกตรงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวที่แอดเน้นไว้ด้วยนะคะ เน้นตัวที่ชอบไว้นะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ตัวเจาะทั้ง 12 ตัว ถ้าได้รูดก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้าเหมือนกันนะ เพราะท่านผู้ชมบางท่านชอบวิ่งรูดนะคะ ทีนี้เรามาดูฮานอยสุดท้ายนะคะฮานอย VIP 3 ตัวบนออก 408 ล่างออก 05 ค่ะ เข้า 8 ตัววิ่ง มาตัวรองเช่นกันค่ะ 08 มีไหมแอดไม่ได้วาง 08 ถ้าก็เข้าวิ่งแล้วก็เข้ารูดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้รูดก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ล่างออก05นี้ไม่เข้านะคะ สรุปแล้วนะคะแนวทางเน้นวิ่งรูดตัวเจาะเนี่ย ก็เข้า ทั้ง3ฮานอยเลยค่ะ ฮานอยแรกเข้าแค่วิ่งนะคะมา8วิ่ง8ตัวรองมาหลักร้อยนะคะเข้าแค่วิ่งฮานอยปกติมาบนล่างเลยค่ะวิ่ง8แล้วก็เข้าตัวเจาะทั้ง2ตัวเลย ถ้ารูดก็ได้เช่นกันค่ะส่วนฮานอย VIP เข้าวิ่งรูด เข้าวิ่ง8แล้วถ้ารูดก็ได้เช่นกันค่ะแต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะ แสดงว่า8มาแรงนะคะ8มาแรงมาทั้ง3ฮานอยเลยค่ะ แนวทางเมื่อวานวิ่ง3ไม่เข้านะคะ แต่3เนี่ยแต่ว่ารู้สึก จะมีฮานอย เฉพาะกิจนะคะจะมีอีกฮานอยหนึ่งนะคะ ออก83ล่างค่ะเนี่ยออกตัวนี้เลย2ตัวเลยนะคะ มีอีกฮานอยหนึ่งนะคะอันนี้ก็นอกเหนือจาก3ฮานอยที่แอดได้วางแนวทางนะคะว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะชอบ ฮานอยอื่นอีกก็ได้นะคะ ยังไงก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ ก็ มา3ฮานอยนี้ก็ ถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ อุ๊ยโทษทีนะคะเลื่อนไปหน่อย กล้องมันจะคว่ำทีนี้เรามาดูแนวทางในตารางบ้างนะคะ มีทั้งหมด6ตัวนะคะเรามาดู3ตัวกันค่ะว่าเข้าชุดวิน3ตัวกันไหม อันนี้เป็นเลขวัดดวงนะคะ ฮานอยพิเศษ3ตัวบน8 6 7นะคะมี8มี6มี7มาไหม8 6แล้วก็7ค่ะ8 6 7มาพิเศษนะคะ ทีนี้เราก็มาดู ฮานอยปกติบ้างนะคะ5 8 7มี5มี8มี7นะคะ มาปกติ VIP 408ไม่มีนะคะมี4กับ8มา0ไม่มี สรุปแล้วเนี่ยชุดวิน3ตัวเข้านะคะเข้าฮานอยพิเศษกับปกติค่ะ มา3ตัวเลยนะคะเนี่ยเข้า ซึ่งมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะแต่ งวดเมื่อวานนี้เข้านะคะทีนี้เรามาดูวิน2ตัวบ้างนะคะ บนออก67ล่างออก60มี67กับ60ไหม เข้า67แต่60ไม่มีนะคะ ก็เข้าฮานอยพิเศษ67 ฮานอยปกติ 87 81 มี 8 กับ 7 ค่ะ แต่ 81 ไม่มี เป็นปกติ 87 VIP 0805 นี้ไม่เข้านะคะ ก็เข้าวิน 2 ตัว ก็มาฮานอยพิเศษกับปกติเช่นกันค่ะ สรุปแล้วนะคะทั้ง2แนวทางนี้ก็เข้าดีอยู่นะคะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ทั้ง2แนวทางเลยนะคะ ก็ยังไงผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ เลขก็มีเข้าไม่หลุดกันได้นะ ก็แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีกับแนวทางของแอดเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 15 มีนาคม 2564 กันนะคะ ค่ะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เด่น 8 รอง 6 นะคะ เจาะเลขเจาะทั้งหมด 12 ชุดนะคะ ตัวเด่น 4 ชุด ตัวรอง 4 ชุด และตัวกัน 4 ชุดนะคะ ตัวเด่นนะคะก็มี 80 82 83 และ 89 ค่ะ ตัวรองนะคะมี 60 63 65 และ 68 ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะมี 85 87 62 และ 67 ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบนะคะ จากเลขเจาะทั้ง 12 ชุดนี้นะคะ จะเน้นแค่เพียง 5 ชุดเท่านั้นนะคะ เน้นเหมือนทุกวันที่แอดเคยเน้นนะคะ เป็นเพียงแค่ความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบ 82 นะคะ ชอบ 89 ค่ะ ชอบ 63 ค่ะ ชอบ 65 แล้วก็ 67 ค่ะ มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ 82 89 63 65 และ 67 นะคะ อันนี้แอดเน้น 5 ชุดนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขวัดดวงในตารางกันนะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ มีเลขอะไรบ้างนะคะ มี 6 มี 1 มี 3 มี 2 มี 4 มี 5 ก็ท่านผู้ชมสามารถจับวิน 3 ตัวกับ 2 ตัวได้นะคะ จับวินกันเองนะคะ ลองจับดูนะคะ ถ้าชอบแนวทางฝั่งนี้นะคะ เลขอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้น 3 ตัวได้เหมือนกันนะคะ วิน 3 ตัวเผื่อเข้านะ วิน 2 ตัวก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่รับประกันเช่นเคยนะคะ เพราะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ ก็มีชุดแรกเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ แอดก็จะเน้นวิ่งรูดเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ใครสายวิ่งสายรูดตามนี้เลยนะ แล้วก็เลขเจาะทั้ง 12 ตัว ถ้าชอบเจาะน้อยชุดก็ 5 ตัวที่แอดได้เน้นไว้ แล้วแต่ความชอบนะคะ มี 2 แบบนะ อันนี้ชุดวัดดวง จับวินเล่นนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะคะ คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดอยากเสี่ยงโชคฮานอยอื่นๆ ก็เอาที่ชอบนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงโชคแนวทางอื่นก็ฮานอยอื่นได้อีกนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีหลายฮานอย แต่ที่แอดเน้นคือ 3 ฮานอยนี้นะคะ เพราะบางทีมันเคยไปออกฮานอยเฉพาะกิจนะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความพิจารณาความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกก็ขออภัยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุด เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ แอดไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบแนวทางที่แอดได้วางไว้ในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนอีกอันหนึ่งนะคะ ช่วยฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งอันบนสุด เพื่อแจ้งเตือนนะคะ เวลาแอดมีคลิปมาลงใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็จะได้เข้าไปดูคลิปได้ทันเวลาได้ไวขึ้นนะคะ ก็ฝากหน่อยละกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งอันบนสุดเนี่ยมันจะทำให้เราจะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นทำให้เราเข้าไปดูคลิปต่างๆได้ไวขึ้นค่ะ ก็บางท่านก็อยากจะดูคลิปไวแล้วก็คอยฟังเสียงการแจ้งเตือนได้เลยนะคะ ถ้าได้กดกระดิ่งนะ กดติดตามนี้มันจะไม่รู้นะ ก็คือเวลาคลิปใหม่ๆของช่องอื่นๆด้วยนะคะ หรือช่องแอดเนี่ย ถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ย ก็จะไม่รู้นะ แจ้งเตือนก็จะไม่ขึ้นให้เห็นนะคะ อันนี้เน้นตลอด <laughs> เน้นตลอดนะ จะได้ไม่พลาดไงคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแอดนะ ก็ยังไงก็เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะ ยังไงก็พิจารณาแนวทางนี้อีกทีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดติดตามเข้ามารับชมช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ แวะเข้ามาทักทายคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แอดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ รบกวนคอมเมนต์ในทางยังไงอะอย่าผิดกฎเขาละกันค่ะ บางท่านคอมเมนต์ฝากเว็บมาค่ะ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ผิดกฎนะ และอย่างหนึ่งทางระบบเขาจะลบออกเองอัตโนมัตินะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอีกนะคะ เข้ามารับชมช่องแอดทุกวันนะ เพราะแอดวางแนวทางฮานอยทุกวันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในคลิปหน้านะคะอ้อลืมบอก แนวทางหวยรัฐบาลไทยหวยออมสินแอดได้วางไว้ให้แล้วนะ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้เข้าไปรับชม เข้าไปรับชมได้เลยนะคะ วางให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเห็นบางท่านบอกไม่เห็นก็มีนะ อาจจะไม่กดติดตาม หรืออาจจะไม่ได้กดกระดิ่งนะ ลองกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ